อ้าวขออีกทีไหนๆก็มาแล้วขออีกตัวเลยพี่ขออีกตัวพี่เอ้ยสวยงามครับเรียบร้อย scatter ผม3ตัวแล้วยังไงผมก็รอดนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เฮียเข้มสายปั่นแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ newcleargaming นะฮะวันนี้อยู่กับ Secret of Cleopatra แห่งค่าย PG <laughs> เดี๋ยวเราจะไปลุยเกมนี้กันนะฮะ เกมก็เรียกว่าเป็นเกมปราบเซียนนะเกมนี้เพราะมันชอบหมุนแล้วพลาดนะจะลองกันที่ bet 3 บาทกันก่อนกับการซื้อ feature นะครับผมซื้อฟรีสปินนั่นเอง ลุยเลยครับกับ225ลองดู bet ต่ำก่อนนะฮะเข้าไม่เข้าไม่รู้ จริงๆผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมที่มันต้องไปลุ้นข้างในนะเนี่ยอย่างเงี้ยต้องมาลุ้นอย่างเงี้ย เสี่ยงดูแล้วกันนะถ้าได้ก็ถือว่าโคตรโชคเลยเอ้ยกูว่าแล้วไงเห็นไหมผมว่าแล้วฮะโอ้ยมาปุ๊บล่อผมเลยนะ bet 5 บาทวัดกันเลยครับ ทุน 12,500ลืมแจ้ง ว้ายเหมือนจะวัดนะเนี่ยมา10หมุนวัดใจเว้ยซ้ายนี่แหละคลิกมุมซ้ายนะฮะขวาลายซ้ายดีแล้วก็เอา แก้ว ขออีกขออีกมาสลับมุมขวานะฮะ คลิกซ้ายคลิกขวาได้ดวงดีเว้ย เริ่มเลยแล้วกันกันพลาดอะ <laughs> เผื่อดวงไม่ดีนะชิบหายกันพอดีนะ ไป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  bet 5 บาทก็เข้าที่เถอะตาแรกบินไปแล้ว1ตานะไม่ได้อะไรเลย ตาแรกที่บ้านเรียกเจ๊งไง ไอ้ยา ตากับวายเนี่ยมันบอกเลยว่านี่มันของแพงนะฮะอ้าวมันหยุดซะก่อนนะ7คูณ12ไปนู่นได้ไปที่84 บาท วัดไปวัดไป โอ้โห เอ้ยไม่ได้ไป โอ้โหแม่งหวาดเสียวรุ่นแม่งหวาดเสียวมากครับ คูณ13ไปนู่นนะ โอ้ย scatter ขาดตัวเดียวจะได้ถึง100ไหมอ๋อถึงไว้116แล้วฮะตอนนี้ไป ต่อไปต่อ Y กับ A สวยครับ Y กับ A ครับขอเป็น A นะขอเป็น A นะขวามือสวยครับ A หรือ Y ก็ได้มันจะหมัดจะมวยอะไรก็มาเลยครับแก้วฮะ A เข้าฮะ มันต้องอย่างนี้ลูกพี่ เมื่อกี้เราเสียตอนนี้ต้องได้ ก้อนโตโตเท่าไหร่วะ ดูมันที 300 บาทนะฮะ โตที่300นะ <laughs> ไม่เป็นไร ตอนนี้น่าจะรอดเลยยอดมา416แล้วเว้ย คุ้มคุ้มคุ้มแตกกันเนี่ย ตานี้แตก ตาแรกโดนแหลกไปฮะ ตานี้ได้คืนนะฮะ ลงทุนไป375ได้มา416ไป เพิ่ม bet เลยนะฮะ เพื่อความสะใจของวัยรุ่นนะฮะ bet 10 บาท ตอนนี้ก็ขอให้แตกอีกเช่นเคยฮะ ลุ้นนะ เนี่ย แต่มันต้องมาเสี่ยงไอ้ข้างในนี้แม่งโคตรหวาดเสียวเลยอะวัยรุ่น มุมซ้ายเหมือนเดิมนะฮะ ตามแผน ขอให้เข้าทีเถอะลูกพี่ เอ้ย สวย เริ่มเลยแล้วกันนะ กูกลัว <laughs> จริงๆเพราะว่ากลัวไง มันไม่เข้าแล้วนี่ก็งานงอกนะฮะ โอ้มาทำไมวะ scatter เนี่ย ตัวขัดลาภผมเลยนะฮะ30 บาทแรกผมมาแล้ว เดี๋ยว10 บาทด้วยนะเนี่ยคุณเธอ โอ้ย ของแพง ไม่มาเว้ย เนี่ย ขออีก ขออีกครับ ขออีก ขออีก แก้ว แก้วจ้า มา 9 มา 9 โอ้ย หยุดซะงั้นนะฮะ7คูณ21ไปที่147เฮ้ย สวย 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 9 โอ้ย ไม่ได้ อะไรวะนึกว่าเข้ามาเมื่อกี้ ลายไม่สอดคล้องครับ โว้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  YJ 10 JY มาอะไรก็ได้ โอ้ย ทำไมหยุดวะพี่ เสียดายนะฮะ มันควรจะเข้าอ่ะ เข้าแบบแหลมแหลมเนี่ย มา อืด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 เอ้ย scatter กูนะ อ้าว ขออีกที ไหนๆก็มาแล้วขออีกตัวเลยพี่ ขออีกตัวพี่ เอ้ย สวยงามครับ เรียบร้อย scatter ผม3ตัวแล้วยังไงผมก็รอดนะ <laughs> รอดแน่เว้ย บอกเลยถ้าเข้ามาทำนองนี้ยังไงก็ไม่พลาดนะผม หมุนมาเว้ย Y 9 Y J มาเฮิง เอาอะไรมา J มา J ขอ J ยาวๆได้ลูกพี่ <laughs> J ยาวๆ J ยาวๆว้า อีก7หมุนครับ10 Y 10กับ Y 10กับ Y ตอนนี้คูณไป21แล้วนะฮะ ความรวยกำลังจะบังเกิดนะอ่ะ10ยาวๆคูณ25ไป นี่ก็อีก10จ้า อีก10จ้า 10มาอีกครับผม มาเรื่อยๆเลยนะฮะ อยากบอกว่ามันแหลมแมวมากเลย แหลมแมวบอกแล้วว่าแหลมแมว เป็นยังไงล่ะ ถือว่าเด็ดใช่ไหมทุกคน ถือว่าเจ๋งมากครับผม อาจารย์เข้าไปให้นะโอ้ยคูณ41จากเท่าไหร่ฮะลุ้นเลยครับวัยรุ่น วัยรุ่นป่าไผ่ฮะ <laughs> มีวัยรุ่นพกหลอดมีไหมแถวนี้อันตรายนะพวกเราอะเผาได้ก็เบา <laughs> เบาได้เบานะ <laughs> วัยรุ่นป่าไผ่พวกพกหลอดอะ <laughs> จัดไปเลยตานี้มาแล้ว 943 943จ้ะอีก7หมุนโอ้ยขึ้นมา 1,300 แล้วฮะมุมล่าง 1,352 อีก5หมุน ขอเป็น5หมุนแห่งความแห่งชัยชนะ5หมุนแห่งความเทพ9 9โอ้โห9 9 scatter โอ้ย scatter มาวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้เราคูณ43ไปแล้วถึงได้ไม่ยาวมันก็ ยังไงก็เงินล้วนๆนะเห็นไหมได้เยอะละ215นะ215เว้ย จัดไป ยาวๆยาวๆเลย โอ้โห คูณ49นะคิว มันต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้ครับ ต้องอย่างงี้จ้า เฮ้ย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  จ้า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  <laughs> จัดไปพี่น้องเอ้ย แก้ว 1,020 ครับขึ้นมา 2,500 นะฮะมุมล่างฮะ ตอนนี้คูณไป51นะโอ้ยอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดขออีกขออีกขออีกชุดขออีกชุดรัวๆโอ้ยครั้งสุดท้ายขอเถอะขอเถอะขอเถอะ9 Y 9สวยครับ Y ครับขอ9กับ Y มาเลยฮะอีกทีนึงอ้าว9เข้าฮะคูณไป55แล้วหยุดไม่อยู่โอ้ย8คูณ55ไปฮะ มาลุ้นยอดรวมกันดีกว่านะฮะ ทุนผมมีแค่ 12,500 ฮะ 12,500 ย้ำอีกครั้งนะฮะ ตอนนี้ มาดูครับมาดูยอดรวมมาดูยอดรวม ยอดรวมอันสวยงามของเรา จบไปที่ 3,027 บาทรับรางวัลจ้า 3,027 บาทฮะกับทุน 12,500 นะฮะตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่ 14,590 นะฮะเดี๋ยวผมลบกันแป๊บหนึ่งครับ อ๋อโอเคกำไรอยู่ที่ 2,090 บาทนะฮะถือว่าโคตรคุ้มนะฮะรอดจากเกมนี้ได้ถือว่าเป็นบุญมากนะ <laughs> เกมนี้จริงๆมันยากนะฮะเพราะเราต้องไปเสี่ยงที่กงล้อนะฮะตอนนี้บวกแล้วผมฝากติดตาม channel ด้วยนะฮะอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ